Skibidi ดูเยเยเย triple โอ้โห โอ้โห ดูดิ โอ้โห บิ๊กเบิ้ม oh my god บิ๊กเบิ้ม Titan Cameraman เฮ้ยสวัสดีทุกคนเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานสบายดีกันไหมวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กำลังจะหาแบบว่าหยุดพักไปประมาณแค่ปีหนึ่ง <laughs> หายไปนานคิดถึงเปล่าคิดถึงกดหนึ่งหน่อยเด้ทุกคนเฮ้ยแต่วันนี้มี mod อะไรมาให้เล่นเหรอมาลองดูนะหลังจากไม่ได้เล่นกันนานนะก็อยากลองมี mod หนึ่งที่น่าสนใจนะก็เลยเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะทุกคนนะหวังว่าจะเจอกันใหม่อีกในคลิปไวๆนะถ้าคนดูเยอะนะถ้าคนดูไม่เยอะก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของชีวิต <laughs> หยอกหยอกหยอกเอ้าทุกคนมาดูที่เรามี mod อะไรมาให้เล่นวะเฮ้ยกล่องพระเจ้าเนี่ยมันมีอะไรมี Skibidi oh my god วันนี้เราเล่น Skibidi เพลงมันดังไหมวะโอเคเบาลงแล้วนะเอามาดิทุกคนเรามาลองสู้กับ Skibidi ไหมว่าเราจะสู้ได้สักแค่ไหนกันนะมาดูกันว่าเราจะไหวไหม บอส Skibidi เนี่ยมันจะโหดมันหาแค่ไหนแล้วใครชอบตัวอะไรบอกผมหน่อยดิเอาละมานี่ใส่ชุดเลยผมคือพระเจ้าอ่ะส่วนวอฟเฟิลก็เป็นลูกรักพระเจ้าอ่ะถามว่าทำไมพี่วอฟเฟิลมาทุกคลิปเลยมันตายไปแล้วไม่ใช่หรอมันคือลูกรักผมอะครับไม่มีวันตายแค่นั้นแหละเศร้าเศร้าเศร้าสักวิสองวิ ให้แก่ชีวิตนี้แล้วเจอกันใหม่ชีวิตหน้าโลกหน้า เอ้าไปพูดเยอะไปทุกคนแบบ ต้องจุติก่อนจุติเป็นมนุษย์ก่อนนะต้องมีเลือดนะทุกคนนะเอาละเลือดอยู่ไหน เลือดอยู่นี่ไงเลือดมาแล้ว โอ้ my god คิดถึงเกมนี้จังเลย ตัวแรกนะฮะเป็นSkibidi Toilet มาดูดิว่าหน้าตาเป็นยังไงวะไอ้นี่เป็นเวอร์ชัน20นะทุกคนนะเอ้านี่ครับหน้าตามันร้องว่าอะไรนะทุกคนเดี๋ยวเพลงพูดว่าอะไรนะเฮ้ยเอ็งพูดว่าอะไรวะ Skibidi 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 เย้เย้ Skibidi ดูเย้เย้มาสู้หน่อยโอ้ยเอาดิว่าฟดมามันตีเรามันตีเรามันโดนโจดชักโครกไปเรียบร้อยโอ้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากก็ดูว่าจะเก่ง easy ทุกคน easy easy ไหวอยู่ไหวอยู่ตัวแรกสบายสบาย ต่อไปก็เป็นขนาดนะฮะ ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอ้ บ้าโอ้ตัวมันใหญ่โอ้บอฟเฟิลสู้เลยเหรอมาดิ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 เราคือพระเจ้าโดนกดชักโครกไปอีกตัวหนึ่ง easy dude easy ไหม มากมากเอ้ยเป็นไงสุดยอดปะล่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนาน Big Skibidi โดยหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันครับโอ้ มันเบลเลอร์มากเลย Skibidi โดโยเยเย Skibidi เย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 มามามาอุ้ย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  มันตีแรงมากเลยทุกคน มาดิ Skibidi บิดีโดเย็ดเย็ดเย็ด skibidi โดเย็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 ดมาเลยมาเลย Skibidi บิดีดีโดเย็ดเย็ด skibidi เย็ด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  ก็ไม่เท่าไหร่กันนะครับทุกคน ตัวมันก็แบบ มันทำ texture มาดีอยู่เลยทุกคนนะว่าป่ะทุกคนเอาละต่อไป Skibidi Camo Toilet ตัวนี้น่าจะเก่งอยู่นะทุกคนว่าเก่งปะ อ่ะใครว่าตัวนี้เก่งบ้างแหมดูหน้าตาของมันเลย Skibidi ดูดูเย็ดเย็ดเย็ด Skibidi ดียูเย็ดเย็ดเย็ด มาถึงก็พลังแม่งโคตรเยอะเลยพี่เจียหายไปนะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่แล้วก็โหดมาก มาดิคาโมคาโมคามงคาโมคาโมสู้กับเราหน่อย นี่ไงเราคือพระเจ้าเลยนะเว้ย นึกว่าจะโหดนี่ไงนี่ไงทุกคนระวังเดินเดินไปดีๆระวังเจอ Skibidi ตัวที่โหดๆกว่านี้นะตอนนี้มันยังไม่ค่อยโหดวิ่งมาจาก100 เมตรแล้วก็ฟาดหัวไปฟาดตูดฟาดตูด Skibidi Toilet นี่ไงอยู่ข้างล่างเว้ยอยู่ข้างล่างนี่ไงนี่โอ้โห นี่เวลากินมันก็ต้องอย่างนี้หน่อย เก่งเหรอโอ้ Skibidi ดูดูเย็ดเย็ดเย็ด Skibidi ดูเย็ดเย็ดอ่ะ จบละตัวต่อไปโอ้โห ทำไมหลังๆหน้าตามันยิ่งดูน่ากลัวน่ากลัวทุกคนผมไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสู้ได้หรือเปล่านะเนี่ยแต่ว่า ไป สู้ไหวอยู่ สไปเดอร์ Toilet ขาแมงมุม เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยมันปล่อยอะไรออกมาครับมันยิงอู้ อู้หลบแบบ The Matrix อู้ โอ้ อ้อ อ้อนี่หลบได้โอ้เฮ้ย ยิงปืนเหรอฮะ หน่วย carry หน่วย carry เจอ roam เจอ roam fighter easy อ๋อนะอาเลน วะจ้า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  carry ต้องเจอ assassin นะตุยหลัง เอาละต่อไปเป็น Hydra Toilet นะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอ้โหหลายหัวเลยทุกคน โอ้หลายหัวหลายขาหลายหำเฮ้ยไม่ใช่ ทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะไม่ได้พูดเลย เฮ้ย มาสู้ได้อยู่ Skibidi บิดีบิดีดูดูเย็ดเย็ดเย็ด Skibidi ดูเย็ดเย็ด โอ้โหหลายหัวครับหนึ่งหัวจะสู้หลายหัวได้ยังไงเราต้องตุยหลังมัน นี่ไงฟันหลังฟันขาฟันหน้าฟันหลัง toilet toilet หรอ toilet ต้องเข้าทางหลัง อะไรตู้ได้ครับตู้ได้สู้ได้สู้ได้อยู่ skibidi do you yes yes นี่ไง skibidi yes yes ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแค่หลายหัวเลือดเยอะแค่นั้นเอง ไหวอยู่ เรียบร้อยเอ้ยเวลาตายแม่งหัวอื่นแม่ง หลุดเข้าไปในส้วมแล้วก็ตัวหัวสุดท้ายหลุดเข้าไปตามไปก็ตลก อะ มีตัวโหดกว่านี้ปะ Rocket Toilet โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่ แล้วก็เป็นหัวเป็นทหารนะฮะทุกคน เลือดน่าจะเยอะอยู่นะเราก็ฟันไปเรื่อยนะฮะ แบบนายช่วยแบบปล่อยจรวดอะไรอย่างงี้ได้ไหมไม่มีเหรอโอ้โหมอสทำออกมาให้มันดีกว่านี้หน่อยดิแบบมีแบบจรวดอะไรเงี้ยนะ รอบหน้าขอแบบเห็นล็อกเก็ตอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ แต่มันตีแรงครับตีแรงตีแรงตีแรง Toilet Rocket นี่ก็ ตีค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ตีมันก็ไม่รู้เข้าด้วยโอ้ โหโอ้โห เดี๋ยว ได้เจอ rocket ของจริงไอ้น้องเดี๋ยวพี่ ไปหยิบมาจาก <laughs> ที่ไหนได้ เดี๋ยวโดน เอ้ยทุกคนผมว่ามันจะฆ่าได้มันบอกว่าเลือดเยอะมากเลยนะ โอเค ในเมื่อ หลังๆประตูมันยิ่งเก่งนะฮะเอาดาบอุ๊ย เผลอหยิบดาบพระเจ้าลืมไปว่าตัวเองก็ยังไม่ใช่พระเจ้านะฮะเราต้องเป็นพระเจ้าก่อนถึงจะถือดาบเมื่อกี้ได้นะฮะ อ่ะกลับไปเป็นพระเจ้าก่อนแล้วกันนะฮะว้าฮ่าฮ่านี่คือดาบของพระเจ้าว้าวกลับมาแล้วทุกคนเมื่อกี้ ลืมไปมันเป็นดาบที่ เราจะต้องกิน น้ำยานะฮะเราถึงจะไม่ตายนะฮะแต่ว่าไม่ต้องมีน้ำยาก็ได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราเป็นพระเจ้าอยู่นะฮะ triple โอ้โห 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 โอ้ what the fuck โอ้ come on bitch โอ้ โหดูครับมันโหดมากเลยอ่ะดูดิพ่นไฟได้ด้วย oh my god ไหนไหน โอ้โหดูดิโหดมากเดี๋ยวเราจะเอาหน่วยรบของเราไปสักคนหนึ่งนะฮะไปทดลองสู้กับมันเลย <laughs> โคตรสงสาร cameraman ตัวนี้อ่ะดูดิ <laughs> cameraman โอ้โหเรียบร้อยโดนสะกิดทีเดียวได้ไปสวรรค์เลย โอ้โหโคตรโหด ดูดิโอ้โหพ่นกระสุนได้พ่นไฟได้ แล้วก็ตีก็แรงด้วยนะ ไอ้น้องพี่โหดมากเจอดาบพระเจ้าลบล้างไปก่อน เอาละมีตัวต่อไปอีกไหม G Toilet มา โอ้โห แทบจะเป็นแบบเหมือนกับ god ของพวกเหล่า Toilet ได้เลยนะเนี่ยทุกคน Skibidi Toilet ดูดิ เหมือน god เลยอะแบบโอ้โหดูดิแค่เดินผ่านก็ตายแล้วอะทุกคน Cameraman Cameraman สู้มันลูก let's go ปกป้องสมุทสุยวชาติเลยลิ้นพันนะไม่ได้พูดนานนะฮะตอนนี้มันเข้าไปอยู่ใน ก้นไม่ใช่ดิหลังของ G Toilet แล้วก็ตอนนี้ Cameraman ก็ทำการ ยืนมอง อยู่ ว่า จะทำอะไรต่อนะฮะเพราะว่าเลือดของ G Toilet นี่ค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคนนะ ปล่อยให้มันไปจัดการไปจัดการไป ต่อไปมาเรามาแบบมาดูฝั่งของเหล่า Cameraman กันบ้างนะฮะทุกคน ก็น่าจะเยอะอยู่นะฮะฝั่งนี้นะฝั่ง Toilet ไปแล้วเนี่ยเอามาให้ดูแบบไวๆเลยแล้วกันนะฮะก็นี่ครับเป็น Cameraman นะฮะใส่สูท โคตรเท่กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดนะฮะ ต่อไปก็เป็นตัวขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะเป็น หัวนะฮะอัด หนังนะฮะแถวบ้านของผมเองโอ้ยโอ้โห โอ้โหสกิดทีขึ้นสวรรค์นะต่อไปก็เป็น Cameraman แบบ carry ปิ้ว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 ปล่อยกระสุนออกมานะฮะจากทางตูด <laughs> แล้วก็โดนเก็บไปเรียบร้อยโอ้โห G Toilet นี่มันเยี่ยมจริงเลย เดี๋ยวตอนหลังนะเดี๋ยวจะจัดการแบบว่า ศึกระหว่าง Toilet กับ Camera แต่ว่าตอนนี้ สุดยอดมากเป็นยานของคาเมล่านะโคตรเฟี้ยวดีไง ปล่อยคาเมล่าออกมาแล้วก็คาเมล่าสู้กับ G Toilet ตอนนี้สู้ได้ไหมไม่สู้ได้ไหมอันนี้ก็ปล่อยมารัวๆโอเคตายไปก่อนมันยังไม่ถึงเวลาไอ้น้อง ไป โอ้โห G Toilet เกิดใหม่ ไปก่อนอย่าเพิ่งเกิด ต่อไป Speaker นะฮะSpeaker แล้วก็ ตัวใหญ่ขึ้นลำโพง แล้วก็สไปเดอร์แมนเอ้ย Spider Camera โอเคหมดยังอันนี้น่าจะหมดแล้วนะฝั่งคาเมล่านะดูท่าทางแล้ว น่าจะประมาณนี้นะฮะมาดูตอนจบดีกว่าเป็นยังไงทุกคนนะคาเมล่าโห ดีโอ้โหนี่คือแก๊งเหล่าคาเมล่านะฮะแล้วก็สปีกโอ้โห ดูดิ นี่คือกองทัพเหล่าคาเมล่านะทุกคนแล้วมาดูฝั่ง Skibidi Toilet โอ้โหออกมาแล้วทุกคนจังหวะนี้ Skibidi ดูเยเยเย skibidi เยเยมาแล้วโอ้โหจังหวะนัวใครเชียร์ฝั่งไหนบอกผมได้นะครับตอน เอาล่ะทุกคนชอบตัวไหนกันบ้างนะ <laughs> ตอนนี้ใครเชียร์ฝั่งไหนให้ใครเอาล่ะฝั่งไหนจะรอดฝั่งไหนจะไปฝั่งไหนจะไปฝั่งไหนจะรอดทุกคนช่วยดูหน่อยช่วยเชียร์หน่อยกดไลค์กดแชร์ช่วยเชียร์ดิ เรียบร้อย Toilet Toilet ไหวเปล่า Toilet ไม่ไหว Toilet บอกพี่ครับ ผมจะไปไหวได้ยังไงครับ ดูครับมีแต่ตัวบ้าพลัง ดูดิโอ้โหบิ๊กเบิ้ม oh my god บิ๊กเบิ้ม Titan Cameraman Titan Speakerman ตัวโคตรใหญ่แล้วก็อัปเกรดจี Toilet โอ้มาดูครับจังหวะศึกนี้ตัวบิ๊กเบิ้มเขาสู้กันโอ้โห โอ้โหดูดิโคตรบ้าโคตรบ้าโคตรพลังโคตรเถื่อนเอาละจี Toilet จะเอาอยู่หรือไม่ และ Cameraman จะเป็นยังไงนี่โอ้โห ไปลำแสงโคตรเถื่อนโอ้โหจังหวะนี้สู้กันนะเรากระจอก ตายหาไปหมดแล้ว เหลือเราบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มพี่บิ๊กเบิ้มไหวปะเนี่ยโอ้โหโอ้โหพี่บิ๊กเบิ้มก็ไม่ไหว Skibidi ดูเยเยเย skibidi เยเยใครเชียร์ฝั่ง Toilet นะ เรียบร้อยนะ นี่คือตัวเทพตัวโหดของจริง แล้วถ้าเกิดว่า เราเอาแบบตัวบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มแบบเยอะๆมาสู้กันมันจะเป็นยังไงวะทุกคนว่าปะ บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มเลยนะดีดี ดี ดีโอ้เยเยเย skibidi ดู yes yes โอเค มาดูฝั่ง ตัวฝั่งคาเมล่ากันบ้างนะทุกคน บาม บาม บามเอ้ยลืมเมื่อกี้เหมือนเผลอลืมไม่รู้จำไม่ได้ ไม่รู้จำไม่ได้แป๊บหนึ่งทุกคนมันยังไม่ถึงสงครามเลย สงครามกำลังจะมาแป๊บหนึ่งสงครามมาแล้วทุกคนมาแล้ว โอ้โหดูดิ <laughs> โคตรนัวโคตรมันโคตรใหญ่โคตรยักษ์ตัวแม่งโคตรเบลอเลยทุกคนโว้เอาละเราให้ดูแค่นี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายใครเชียร์ฝั่งไหนบอกหน่อย